ก็หลังจากที่ผ่าเมื่อวานนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลังจากผ่าแล้วก็เมื่อวานแล้วก็มาวันนี้มาเปิดตาออกนะครับสายตาก็ปกติก็มองเห็นก็ใสปิ๊งเลยครับ เหมือนได้ดวงตาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ สวัสดีครับก็ปัณณวิชญ์ สิงห์สัตย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อตองนะครับก็มารักษาต้อกระจกที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์3นะครับ ก็อาการมันจะตามันจะขุ่นจะมัวนะครับมันเหมือนเป็นหมอกเรามองไปเหมือนจะเป็นหมอกครับ เหมือนเป็นกระจกเป็นขุ่นๆนะครับ ก็มองไม่ชัดนะครับ เป็นทั้งสองข้างมันมองไม่ชัดการใช้ชีวิตลำบากครับ เพราะว่าคนดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เห็นรีวิวหลายๆคนแล้วก็มันมีโปรโมชั่นด้วยก็เลยตัดสินใจมารักษาที่นี่ครับ ก็มีการตรวจรักษาตรวจว่าก่อนจะผ่าต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนแรกก็กังวลนิดนึงนะครับแต่พอมาพบหมอก็ไม่ได้กังวลอะไรครับก็รู้สึกดีมากกว่าครับเชื่อมั่นกับเทคโนโลยีแล้วก็เชื่อมั่นกับหมอที่นี่ครับ แล้วก็ได้นัดวันมาผ่ามาอะไรนี่ครับ ทำข้างซ้ายเมื่อเดือนพฤศจิกาครับข้างขวาเมื่อวานวันที่ 4 ก็หลังจากผ่าก็มาเปิดตาก็มองได้ปกติแล้วครับ หลังจากนั้นก็คือเราต้องใช้ชีวิตตามคำแนะนำของแพทย์ของหมอนะครับ ของพยาบาลที่ว่าหลังจากผ่าแล้วควรทำยังไงอะไรยังไงนะครับ มันก็เป็นผลดีต่อเราครับ มันก็โอเคแล้วครับ ก็ประทับใจทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่แอดมินลงมานะครับ ก็ประทับใจทุกส่วนเลยครับ คือเข้ามาเหมือนมันอบอุ่นนะครับ ก็คือสบายใจเข้ามาได้สบายใจเลยครับ ไม่ต้องกังวลเข้ามาก็เดินเข้ามาถึงก็เข้ามาได้เลยอะไรเงี้ยไม่ว่าตั้งแต่การต้อนรับเรือต่างๆนานาเข้ามาครับ ก็สบายใจครับ ครับ ก็ฝากขอบคุณหมออัญชลีนะครับที่ช่วยดูแลมาตลอดจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ตลอดไปนะครับ ขอบคุณทีมพยาบาลด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณจุฬารัตน์3ด้วยครับ ที่มอบโอกาสแล้วก็มอบดวงตาในครั้งนี้ให้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นต้อกระจกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ให้รีบเข้ามาหาคุณหมอเลยนะครับ มาปรึกษาดูก่อนว่าจะทำยังไง ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่อะไรเนี่ยครับ ก็รีบเข้ามาเลยครับ จะปล่อยไว้นานครับ พอทำแล้วมันก็เหมือนได้ดวงตาใหม่ครับ มองอะไรก็สว่างก็ชัดไปหมดนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ เข้ามาเลยครับ ขอบคุณครับ